เทศบาลตำบลบางเมืองครับ วันนี้ได้ทำการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ของปี 2565 ครับ โดยที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบางเมืองในวันนี้คณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลบางเมืองพร้อมสมาชิกสภา ก็ได้มีการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ปี 2565 ที่ประชุมมีนายอนุชา นาคทิม รองประธานสภาได้ทำหน้าที่เป็นประธานเปิดการประชุม แทนนายจักรกฤษ ยั่งยืนประธานสภาที่ไม่สามารถเดินทางเข้าร่วมการประชุมได้เนื่องจากว่าป่วยกระทันหัน มีนายอิทธิชัย ชูเรนู ปลัดเทศบาลทำหน้าที่ในฐานะเลขานุการสภา โดยมีฝ่ายคณะนิติบัญญัติภายใต้การนำของนาวาเอกอนุศักดิ์ นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นายปานวัฒน์ อุทัยเลิศ และก็นายเลิศชาย ยั่งยืน รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง การประชุมได้มีสมาชิกพร้อมกับฝ่ายบริหารนะครับ ร่วมประชุมจำนวน 11 ท่าน ขาดเพียง 1 ท่านก็คือนายจักรกฤษ ยั่งยืน ที่ป่วยไม่สามารถเดินทางเข้าร่วมประชุมได้ ที่ประชุมมีการแจ้งถึงระเบียบวาระต่างๆ พร้อมแนะนำพนักงานที่มาบรรจุ แล้วก็แต่งตั้งจากผู้สอบแข่งขันจนได้เป็นพนักงานเทศบาล 11 คน แล้วก็พนักงานรับโอนย้ายอีก 2 คน ทางนี้ในที่ประชุมได้มีการหารือเสนอแนะของสมาชิกสภาเทศบาลในเรื่องของการทำงานเทศบาลที่ผ่านมา แล้วก็ดำเนินงานต่างๆ ของเทศบาลในอนาคต ที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในเขตเทศบาล จากนั้นที่ประชุมก็มีการรับรองญัตติงบประมาณรายจ่ายปี 2565 โดยที่ประชุมได้ขอมติรับรองด้วยการยกมือก่อนที่จะมีการปิดประชุมในเวลา 15:30 น. ส่วนทางด้านเทศบาลตำบลบางพลีก็ได้มีการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2565 เพื่อเสนอญัตติขอรับความเห็นชอบ ในเรื่องของการร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566